เริ่มเรื่องนะครับก็จะเป็นการกล่าวถึงเหตุการณ์ในอดีตสมัยที่ไวรัส zombie เนี่ยได้เริ่มแพร่กระจายในเมืองแรคคูนซิตี้เป็นครั้งแรก ทีมเก็บกวาดของอัมเบร่าเนี่ยได้ถูกส่งเข้าไปยังเมืองแรคคูนซิตี้เพื่อเก็บกวาดผู้คนและผู้ติดเชื้อทั้งหมดไม่ให้หนีออกมาจากเมืองแรคคูนซิตี้ได้ ทว่าทีมกวาดล้างที่ส่งเข้าไปเนี่ยกลับถูกกัดจนติดเชื้อกันเกือบหมดทุกคน ทางอัมเบร่าเนี่ยจึงออกคำสั่งให้ทีมกวาดล้างที่เหลือ ซึ่งได้แก่ดีแลนและเจเจทำการกำจัดผู้ติดเชื้อทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่ทีมงานของตนเอง เจเจที่ได้รับคำสั่งจึงพยายามกำจัดเพื่อนๆที่ติดเชื้อทั้งหมดทว่าดีแลนเนี่ยดันมีคุณธรรมสูงส่งอะนะไม่อยากฆ่าเพื่อน แม้เพื่อนจะติดเชื้อไปแล้วเนี่ยแต่เขาเนี่ยหวังว่าจะสามารถรักษาเพื่อนๆได้ จึงไม่อยากฆ่าเพื่อนๆที่ติดเชื้อและกลายเป็น zombie เจเจที่จะปฏิบัติตามคำสั่งอะนะจึงได้ฉุดกระชากแย่งปืนกับดีแลนที่เข้ามาห้ามจนดีแลนเนี่ยล้มลงไป สุดท้ายเจเจก็ไม่มีทางเลือก จึงต้องเป็นคนลงมือยิงเพื่อนๆที่ติดเชื้อทุกคนด้วยตัวคนเดียวทั้งหมด แต่ก็ดันพลาดท่านะตัวเจเจเนี่ยโดนกัดเข้าที่คอจนได้ พอดีแลนเนี่ยเห็นเจเจโดนกัดทีนี้แหละไอ้คุณธรรมในตัวที่สูงส่งเนี่ยก็หายไปจนหมดสิ้นเลยนะ แล้วก็พยายามจะเข้าไปแย่งปืนจากเจเจจนปืนเนี่ยลั่นทำให้ดีแลนเนี่ยถูกยิงใส่ที่ขาจนตัวเองเนี่ยพิการนะนะก็สมน้ำหน้าเชี่ยพอดีแลนแย่งปืนมาจากเจเจได้สำเร็จก็พยายามยิงเจเจทิ้งนะทว่ากระสุนเนี่ยดันหมดซะก่อนดีแลนเนี่ยจึงนำกล่องโลหะมาทุบหัวเจเจจนเสียชีวิตคาที่ตัดกลับมาที่สถานการณ์ในปัจจุบัน เหตุการณ์ในเรื่องนะเกิดขึ้นหลัง Resident Evil หก และ Resident Evil Vendetta แต่เกิดก่อนเหตุการณ์ใน Resident Evil ภาค เจ็ด ตอนนี้ลีออนได้รับคำสั่งให้ไปชิงตัวดรอันโตนิโอ เทเลอร์ที่ถูกลักพาตัวไปกลับมาดรเทเลอร์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์และได้ทำโปรเจกต์กับทางรัฐบาลมากมายนะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ลับ หน่วยงานลับต่างๆของต่างชาติเนี่ยก็จึงต้องการตัวเขาไปอย่างมากลีออนจึงได้แว้นมอเตอร์ไซค์ตามรถตู้ที่จับตัวดรเทเลอร์ไปแต่ขณะที่กำลังขับเข้าไปชิดรถตู้ที่จับตัวดรเทเลอร์ไปนะลีออนก็ถูกมาเรียศัตรูเก่าในภาค Resident Evil Vendetta เข้ามาขวางเอาไว้ลีออนเห็นมาเรียมานะก็รีบคว้าปืนไล่ยิงมาเรียกลางถนนเลยนะโดยไม่สนว่าไอ้ปืนที่กูยิงเนี่ยจะไปโดนรถของใครหรือเปล่านะส่วนมาเรียเองก็หลบกระสุนของลีออนได้ทุกดอกแล้วก็ได้อาศัยจังหวะกระโดดขึ้นคร่อมหน้ารถของลีออนก่อนจะเอาส้นสูงเนี่ยบีบเบรกมือรถของลีออนทำให้รถลีออนเนี่ยคว่ำในที่สุดลีออนที่เสียฟอร์มนะหัวทิ่มกลางถนนก็เลยรีบลุกขึ้นมาพร้อมชักปืนขู่แต่มาเรียเนี่ยก็โดดขึ้นหลังรถบรรทุกที่ขับผ่านมาจนหนีไปไกลแล้วนะปล่อยให้ลีออนเนี่ยโดนชาวบ้านที่ขับรถมาเนี่ยบีบแตรไล่ด่าอยู่คนเดียวเพราะยืนเตะท่าขวางถนนอยู่ได้ ตัดกลับไปอีกด้านหนึ่งทางด้าน jill valentine ได้รับรายงานว่ามีเหตุจู่โจมจาก bioweapon เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง จิลเลยรีบบุกเข้าไปในบ้านโดยไม่รอกำลังเสริมแต่อย่างใดด้วยความเป็นมืออาชีพ จิลค่อยๆสำรวจบ้านด้วยความระมัดระวังทุกซอกทุกมุม จนไปเจอร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวรายหนึ่ง นอนจมกองเลือดอยู่ภายในห้อง สภาพเหมือนโดน zombie กัด แต่ร่างของหญิงสาวรายนี้กลับไม่เปลี่ยนร่างกลายเป็น zombie จิลที่สำรวจเสร็จจึงได้เดินออกมาจากห้อง แต่จู่ zombie ผัวก็โผล่ออกมาจากห้องที่จิลได้เข้าไปสำรวจศพเมื่อกี้ จนกูงงว่าแล้วเมื่อกี้ที่มึงเข้าไปเนี่ยทำไม zombie มันไม่โผล่ออกมา แล้วทำไมมึงไม่เจอ zombie วะ zombie ผัวกัดมันพยายามขึ้นคร่อมร่างของน้องจิลแต่น้องจิลเนี่ยไหวพริบดีนะได้เอาเท้าถีบตัวเองที่กำลังโดนขึ้นคร่อมอยู่ให้กระเด็นร่วงลงมาจากชั้นสองก่อนจะสลับเป็นฝ่ายขึ้นคร่อม zombie ซะเอง จากนั้นก็เอาปืนเนี่ยยิง zombie ผัวรัวๆนะจน zombie ผัวเนี่ยสิ้นฤทธิ์พอจบเรื่องเนี่ยกำลังเสริมก็มาถึงพอดีนะโดยกำลังเสริมเนี่ยนำโดยคริส เรดฟิลด์ซึ่งก็ด่าจิลเป็นการใหญ่นะว่าทำไมไม่รอ ซึ่งจิลบอกว่าที่ไม่รอเนี่ยเพราะว่าเธออาจจะสามารถช่วยชีวิตเหยื่อที่ยังเหลืออยู่ภายในบ้านได้ก็เป็นได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคริส จิล รีเบคก้า และก็แคร์ได้นัดประชุมกันถึงเหตุการณ์โจมตีแปลกๆของ zombie ที่เกิดขึ้นในระยะนี้ ซึ่งรีเบคก้าเนี่ยได้นำเหยื่อและ zombie มาวิเคราะห์ จนพบว่าไวรัสที่อยู่ในตัวของ zombie เป็นทีไวรัสสายพันธุ์ใหม่ แต่ในร่างกายของเหยื่อเนี่ยกลับไม่มีไวรัสอยู่ ซึ่งตัวไวรัสเนี่ยจะเจอเฉพาะบริเวณแผลในจุดที่โดนกัดเท่านั้น รีเบคก้าจึงสรุปได้ว่าไวรัสชนิดใหม่นี้ไม่แพร่กระจายเมื่อโดนกัด แต่จะติดเชื้อได้ก็ต่อเมื่อโดนฉีดไวรัสเข้าร่างกายโดยตรงเท่านั้น ทางด้านแคลร์ที่ทำงานอยู่องค์กรเกี่ยวกับสัตว์ ได้เล่าให้คริสพี่ชายของเธอฟังว่า ตัวเธอได้ไปสำรวจปลาวาฬเพชฌฆาตที่โดนกัดจนเสียชีวิต แล้วมาเกยตื้นที่ชายหาด ซึ่งรอยที่ถูกกัดนั้นไม่ปกติและมีขนาดใหญ่มาก พอเอาตัวอย่างมาให้รีเบคก้าตรวจสอบดูก็พบว่าผลที่ได้ก็เป็นแบบเดียวกัน นั่นก็คือมีไวรัสที่รอยกัด แต่ไม่มีไวรัสอยู่ในร่าง รีเบคก้าจึงนำเอาข้อมูลของเหยื่อและ zombie ในเหตุการณ์แปลกๆในช่วงนี้มาตรวจสอบ แล้วก็ได้พบกับความเชื่อมโยงอย่าง นั่นก็คือทุกคนมีประวัติเพิ่งเดินทางกลับมาจากคุกกลางทะเลอัลคาทราส ซึ่งปัจจุบันได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยแต่ละวันเนี่ยก็มีผู้คนมากหน้าหลายตา แวะมาท่องเที่ยวที่คุกอัลคาทราสอย่างไม่ขาด คริส จิล และแคลร์จึงเดินทางไปยังอัลคาทราสเพื่อตามหาความจริง ส่วนรีเบคก้านั้นคอยอยู่ standby ที่ศูนย์เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและเตรียมวัคซีนเพื่อการรักษาการกลายร่างเป็น zombie ของทีไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ ดังนั้นหากโดนไวรัสแล้วแต่ไม่ชิงตายไปเสียก่อน ก็ยังมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ เมื่อทั้งสามมาถึงที่อัลคาทราส ดีแลนซึ่งเป็นผู้ลักพาตัวดรเทเลอร์ รวมไปถึงเป็นผู้พัฒนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ก็ได้เริ่มต้นแผนการขั้นต่อไปทันที โดยดีแลนได้ใช้วิธีการบางอย่างทำให้ผู้คนที่อยู่ในอัลคาทราสค่อยๆกลายเป็น zombie ทีละคนทีละคน แม้แต่คนที่ไม่โดนกัดก็กลายเป็น zombie ไปด้วย จิล คริส และแคลร์พยายามช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ให้ได้มากที่สุด จนจิลเนี่ยโดน zombie ขึ้นคร่อมอีกจนได้ทำให้ปืนที่ถือมาเนี่ยกระเด็นหลุดมือ จึงทำให้ต้องใช้มีดเนี่ยเข้าสู้กับ zombie สู้ไปสู้มาก็มียามคนหนึ่งโผล่ออกมาพร้อมกับเอาปืนกลเนี่ยออกมาช่วยสู้ แต่ยามเองเนี่ยก็โดน zombie กรูเข้าใส่ทันที ทันใดนั้น พื้นที่พี่ยามยืนอยู่ก็พังลงทำให้ตกลงไปยังชั้นใต้ดิน เมื่อเห็นแบบนั้นจิลจึงได้วิ่งกระโดดลงไปเพื่อช่วยยาม แล้วก็เอาปืนกลของพี่ยามเนี่ยฆ่า zombie ที่ลงมาด้วยทั้งหมด พอจิลหันไปถามพี่ยามว่าปลอดภัยไหม พี่ยามก็กลายเป็น zombie เสียแล้วทั้งที่ไม่ได้โดนกัด จิลพยายามเอาปืนกลเนี่ยยิงใส่พี่ยาม แต่กระสุนดันหมด จิลจึงต้องเอาปืนฟาดพี่ยามไปหนึ่งที ก่อนจะเอามีดเนี่ยปักหัวพี่ยามเพื่อปิดงาน ทางด้านคริสและแคร์ที่อยู่ด้านบน กลายเป็นผู้รอดชีวิตเพียงสองคนที่เหลืออยู่ ส่วนคนอื่นนั้นน่ะกลายเป็น zombie และถูกทั้งคู่เก็บหมดแล้ว คริสได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากตู้จึงค่อยเดินไปสำรวจ พอเปิดตู้ออกมาก็พบว่ายังมีคนมีชีวิตเหลือรอดอยู่ ซึ่งชายผู้นี้แนะนำว่าตัวเขามีชื่อว่าโทนี่เดวิด ทั้งสามคนจึงค่อยเดินสำรวจคุกอัลคาทราซเพื่อหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ส่วนจิลที่เดินแยกเดี่ยว ตอนนี้เริ่มสำรวจพื้นที่ใต้ดิน โดยไม่รออีกสองคนแล้ว โดยจิลเนี่ยบังเอิญพบกับลีออนที่เข้ามาสำรวจคุกอัลคาทราซนี้ด้วย แต่ที่เจอน่ะไม่ได้มีแค่ลีออนนะ มี zombie ตามมาด้วยอีก สองสาม ตัว ลีออนเนี่ยเห็นว่าจิลไม่มีปืนจึงควงปืนสำรองของตนเนี่ยแบบเท่ๆ ก่อนจะยื่นให้กับจิล ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังยิง zombie อย่างเมามัน เจ้า zombie ก็โดนอะไรบางอย่างลากลงทะเลไป เห็นจากลิ้นที่ยาวเฟื้อยเนี่ยก็พอเดาได้ว่ามันคือลิกเกอร์ แต่ลิกเกอร์เนี่ยมันไม่มีดวงตา มันอาศัยการฟังเสียงเพื่อเข้าโจมตีเหยื่อ ดังนั้นลีออนและจิลจึงทำตัวเงียบๆให้ลิกเกอร์เนี่ยคลานผ่านไป แต่มันเนี่ยก็ไม่ยอมคลานผ่านไปง่ายๆนะ มันกลับเข้ามาประชิดทั้งคู่อย่างช้าๆ จนมาหยุดอยู่ที่ขาอ่อนของจิล ก่อนจะแลบลิ้นยืดยาวมาใกล้หน้าของจิล แล้วค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้คอและหน้าอกของจิลอย่างช้าๆ ไอชิบหาย <laughs> นี่กูดูหนัง Resident Evil อยู่หรือดูหนังผู้ใหญ่อยู่วะเนี่ย มุมนี้ไม่ยังกับหนังผู้ใหญ่นะ อ่ะ ต่อดีกว่า ด้วยความตื่นเต้น จิลพยายามโยกตัวหลบ จนทำให้ตัวเองเนี่ยไปชนเข้ากับถัง จนทำให้ของที่วางอยู่บนถังเนี่ยล้มลง ลิกเกอร์ได้ยินเสียงของที่ตก ก็พยายามเข้าโจมตีแหล่งกำเนิดเสียง แต่ลีออนที่กำลังดูร่องนมของจิลอยู่จากด้านหลัง ก็ถีบลิกเกอร์ออกไปทัน ก่อนจะยิงซ้ำจนลิกเกอร์ตัวแรกเนี่ยเสียชีวิต แต่ก็มีตัวที่สอง สาม สี่ และห้าโผล่ออกมาแบบไม่ขาดสาย จิลเองเนี่ยโดนดึงนะเกือบจะเสียท่า แต่ลีออนก็เข้ามาช่วยได้ทัน ทั้งสองวิ่งหนีไปจนถึงหัวมุมปลายทาง ลีออนจึงเตะถังน้ำมันไปทางลิกเกอร์ ก่อนจะยิงถังน้ำมันให้ระเบิดทำให้ลิกเกอร์เนี่ยตายเรียบ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ใช้เวลาหวานแหววเดินสำรวจใต้ดินกันสองต่อสอง ลีออนเนี่ยบอกจิลว่าตนเนี่ยมาตามตัวดรเทเลอร์ ซึ่งได้ข่าวว่าถูกจับตัวมาที่นี่ ส่วนจิลเนี่ยก็บอกกับลีออนว่าตนเนี่ยตามเบาะแสของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ร่วมกับคริสและแคร์จนมาถึงที่นี่ ลีออนเนี่ยจึงคิดว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวพันกันแน่ๆ ทั้งสองเดินลึกเข้ามาในทางใต้ดินเรื่อยๆ ก็ได้บังเอิญพบกับทางลับ ซึ่งปลายทางทางลับเนี่ยก็คือห้องวิจัยเพาะเลี้ยงตัวอ่อนไบโอโดรน โดรนขนาดเล็กรูปร่างเหมือนยุง ที่ใช้แพร่กระจายไวรัสสู่ร่างกายคน ลีออนเนี่ยพยายามจะเผาที่นี่ทิ้งนะ แต่จู่ก็มีเสียงชายคนหนึ่ง ท้าทายให้จิลและลีออนเนี่ยขึ้นมาพบเขาที่ชั้น G ซึ่งแทนที่ลีออนเนี่ยนะจะเผาห้องวิจัยทิ้งก่อน แล้วค่อยขึ้นไปก็กลับหัวร้อนตามคำยั่วยุ แล้วขอไปยนหน้าไอ้ตัวต้นเรื่องที่ชั้น G ก่อน อีกด้านหนึ่งคริสและแคลร์ที่อยู่ที่ชั้น G เมื่อสำรวจชั้น G พร้อมกับโทนี่ได้สักพัก ก็บังเอิญเจอ zombie ที่เหลือรอดอยู่ ทั้งคู่กำจัด zombie ไปได้ แต่ก็พลาดท่าโดนอะไรบางอย่างกัดเข้า โทนี่เนี่ยเหมือนจะรู้ว่าคริสและแคลร์เนี่ยโดนอะไรกัด จึงพยายามรีบวิ่งหนี แต่ก็ไปจ้าเข้ากับมาเรียที่เดินเข้ามากลางทาง มาเรียพาตัวคริสและแคลร์ที่อ่อนแรงมากมาขังไว้ในคุกที่ชั้น G ส่วนโทนี่เองเนี่ยก็ไม่รอดโดนยัดขังรวมกับห้องเดียวกับแคลร์ ไม่นานหลังจากนั้นจิลและลีออนก็ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินพอดิบพอดี แต่จะเรียกว่าเป็นคราวซวยของลีออนก็ได้ เพราะพอขึ้นมาถึงปุ๊บลีออนก็โดนอะไรบางอย่างกัดเข้าที่คอด้วยเช่นกัน ทีนี้แหละ พอตัวละครเอกมากันพร้อมหน้า ดีแลนก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ทันที ดีแลนเนี่ยได้เปิดเผยแผนการอันชั่วร้ายให้ทุกคนได้ฟัง ดีแลนได้ลักพาตัวโทนี่หรือตัวจริงก็คือดรเทเลอร์มาวิจัยเรื่องไบโอโดรนรูปร่างยุง ดีแลนจะใช้พวกโดรนนี่แหละแพร่กระจายไวรัสไปทั่วโลก เพื่อทำให้ผู้คนกลายเป็น zombie ไอ้โดรนพวกนี้สามารถระบุตัวได้ว่าจะให้กัดใครหรือไม่กัดใคร ดีแลนจะเป็นคนกำหนดเป้าเอง เขาต้องการให้ผู้คนเนี่ยเห็นที่คนที่ตัวเองรักกลายเป็น zombie และต้องการให้คนเหล่านั้นเนี่ยลงมือฆ่าคนที่ตนรักหรือด้วยมือของตนเอง แบบที่ดีแลนเนี่ยลงมือฆ่าเพื่อนสนิทของตนเองเจเจเมื่อตอนต้นเรื่อง ถามว่าทำไปทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะโลกนี้มันห่วยไงล่ะ เขาต้องการชำระล้างโลกนี้ ให้ความยุติธรรมจอมปลอมเนี่ยหมดไป ให้ผู้คนน่ะตาสว่างเสียที และการที่คริส แคร์และลีออนเนี่ยโดนยุงไบโอโดรนกัดทั้งหมดยกเว้นจิล ก็เพราะดีแลนต้องการให้จิลแสดงความยุติธรรมจอมปลอมที่เขาพูดถึงให้เห็น เขาต้องการให้จิลเนี่ยยิงแคลร์ก่อนที่แคลร์จะกลายร่าง zombie แล้วกัดด็อกเตอร์เทเลอร์ที่อยู่ห้องเดียวกัน แต่จิลไม่ยอมยิง ดีแลนเลยยิ่งด่าซ้ำว่านี่ไงเห็นไหมความยุติธรรมจอมปลอม ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจิลคงยิงไปแล้ว แต่นี่แคลร์คือเพื่อนของจิล จิลเลยยอมเสี่ยงให้ด็อกเตอร์เทเลอร์ตาย พูดไม่ทันจบ ดีแลนก็คว้าปืนมายิงด็อกเตอร์เทเลอร์ทันที ก่อนจะเดินจากไป จิลเนี่ยพยายามยิงดีแลนแต่มาเรียก็มาขวางจิลไว้ได้ ลีออนจึงส่งสัญญาณให้จิลเนี่ยหลับตา ก่อนจะโยนระเบิดแสงทำให้มาเรียเนี่ยเสียจังหวะ ส่วนจิลก็ถือโอกาสวิ่งหนีหายไปในทางใต้ดิน เพื่อไปทำลายห้องเลี้ยงไบโอโดรน แต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะดีแลนเนี่ยได้ตั้งคำสั่งให้ไบโอโดรนบินกระจายไปทั่วทวีปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์แม้จะดูสิ้นหวัง แต่ทุกคนก็ยังไม่ยอมแพ้ ดรเทเลอร์ที่โดนยิงก็เห็นความมุ่งมั่นของทุกคนที่ต้องการปกป้องผู้บริสุทธิ์ เขาเลยตัดสินใจมอบ password เพื่อใช้เจาะระบบของ Biodrone ให้กับแคร์ ดรเทเลอร์สร้างเส้นทางเจาะระบบ Biodrone เอาไว้ เพราะเขาคิดว่าหากดีแลนคิดไม่ซื่อ ด็อกเตอร์จะหาทางหนีแล้วมาแก้ Biodrone ทีหลัง ซึ่งดีแลนเนี่ยก็คิดไม่ซื่อจริงๆ หลังจากดรเทเลอร์มอบ password ให้แคร์เสร็จ ตัวเขาก็หมดลม ทางด้านจิลที่เดินไปตามทางใต้ดิน ก็บังเอิญพบกับรีเบคก้า ซึ่งกำลังเสริมมาช่วย พอรีเบคก้าเนี่ยติดต่อคริสไม่ได้ จึงคิดว่าต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแน่ๆ แต่กองหนุนคนอื่นๆ ตอนนี้โดนฉลามกลายพันธุ์ยักษ์คาบไปแดกเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างการเดินทางมาที่นี่ ตอนนี้จึงเหลือรีเบคก้าแต่เพียงผู้เดียวและมาพร้อมกับวัคซีนด้วย ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้รักษาทีไวรัส จิลจึงบอกให้รีเบคก้าวิ่งไปตามทางเพื่อไปช่วยคนอื่นที่ติดเชื้อ ส่วนตนเองจะตามดีแลนไป ซึ่งดีแลนตอนนี้เปิดประตูทางระบายน้ำให้น้ำทะเลไหลทะลักเข้ามา พร้อมเป็นการเปิดให้ฉลามกลายพันธุ์ยักษ์เข้ามาภายในตัวอัครทัศน์ด้วย ตอนนี้ดีแลนเมื่อปล่อยยุงไบโอโดรนให้กระจายไปทั่วทวีปสำเร็จ ก็ถือว่าตนเองทำงานสำเร็จลุล่วงแล้ว เขาจึงได้ฉีดไวรัสให้ตัวเอง และกระโดดลงในน้ำให้ฉลามกลายพันธุ์เนี่ยงาบไปแดก ทางด้านรีเบคก้าพอมาถึงชั้น G เธอก็ฉีดยาต้านไวรัสให้กับทุกคน ลีออนพอได้วัคซีนก็ไม่รอช้า รีบไปที่ห้องเลี้ยงตัวอ่อนทันที เพื่อระเบิดห้องวิจัยทิ้ง ส่วนแคลร์ คริส และรีเบคก้าตามไปสมทบกับจิล ลีออนเนี่ยที่ไปถึงห้องควบคุมตัวอ่อนก็พบกับมาเรียดักรออยู่ มาเรียต้องการฆ่าลีออนด้วยมือของเธอเอง เพราะลีออนเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ ซึ่งก็คือสมุนของแอเรียสศัตรูเก่าใน Resident Evil Vendetta แม้ลีออนจะอ่อนแรงเพราะไวรัส แต่มาเรียก็หาใช่คู่ต่อสู้ของลีออนไม่ หลังจากสู้กันไปสู้กันมาสักพัก มาเรียก็โดนลีออนถีบกลับหลัง จนพลาดท่าไปโดนเหล็กแทงอกจนเสียชีวิต ทางด้านแคร์คริสและรีเบคก้าที่ตามจิลมาถึงก็มาเจอภาพบาดตาพอดี เพราะดีแลนเนี่ยที่โดนฉลามงาบไปแดกได้รวมตัวกับฉลามกลายพันธุ์จนตัวเองกลายเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ ทุกคนจึงต้องรวมทีม Power Ranger เพื่อล้มดีแลนที่กลายพันธุ์ให้ได้ ในความเคราะห์ร้ายก็ยังมีความเคราะห์ดีอยู่บ้าง เพราะคุกอัลคาทราซเคยเป็นฐานทัพเก่า จึงมีอาวุธมากมายให้เลือกสรร ทั้ง ห้า คนเนี่ยสู้กับดีแลนที่กลายพันธุ์ได้สักพัก ลีออนก็บอกให้แคร์รีเบคก้าเอา password ที่ได้มาจากดรเทเลอร์เนี่ยไปที่ห้องควบคุมเพื่อหยุดไบโอโดรนซะ ซึ่งเมื่อมี password นะ การเข้าระบบหยุดไบโอโดรนเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายดาย แคร์พยายามป้อนคำสั่งทำลายไบโอโดรนทิ้งทั้งหมด แต่ว่ารีเบคก้าได้ห้ามไว้ และขอใช้ประโยชน์จากไบโอโดรนสักหน่อย ทางด้านคริส จิล ลีออน พยายามลุมยิงดีแลนที่กลายพันธุ์ แต่ก็เหมือนจะไม่เป็นผลนะนะ จนจิลเนี่ยวิ่งไปเจออาวุธบางอย่าง นั่นก็คือปืนพลาสมาไรเฟิล จิลจึงขอให้คริสและลีออนดึงความสนใจให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาใกล้ เพราะปืนต้องชาร์จและยิงได้เฉพาะในระยะสั้นๆเท่านั้น คริสและลีออนจึงออกงานคู่ ควบรถทหารรัวปืนแลมโบ้ใส่ดีแลนที่กลายพันธุ์แบบไม่ยั้ง จนดีแลนเนี่ยเข้ามาในระยะยิงของจิล จิลจึงยิงปืนพลาสมาไรเฟิลใส่ดีแลนแบบเต็มๆ แต่ดีแลนที่กลายพันธุ์ก็ยังไม่ยอมตายง่ายๆ จิลพยายามยิงปืนพลาสมาไรเฟิลนัดที่สองใส่ แต่ก็ไม่ทันการ เพราะปืนต้องใช้เวลาชาร์จ ทำให้จิล คริส และลีออนหนีตายกันอลหม่าน แต่จู่ดีแลนที่กลายพันธุ์ก็ก่ออาการผิดปกติ และพยายามหนีลงทะเล ที่เป็นเช่นนี้ เพราะรีเบคก้าสั่งให้ไบโอโดรนทั้งหมดลุมฉีดไวรัสใส่ดีแลนที่กลายพันธุ์ทำให้ไวรัสและสารเคมีในตัวดีแลนเกินขนาดจนเกิดปฏิกิริยาต่อต้าน จิล คริส และลีออน เห็นดีแลนคิดจะหนีลงน้ำ ก็ตะโกนบอกให้รีเบคก้าเนี่ยปิดประตูระบายน้ำซะ และจึงแบกอาวุธสำหรับปิดงานตามดีแลนไป ส่วนจิลเองก็วิ่งตามดีแลนไปติดๆ แล้วก็ไปล่อดีแลนด้วยใช้พลุไฟเพื่อดึงความสนใจของดีแลนรอให้ลีออนและคริสเนี่ยประกอบอาวุธให้เสร็จ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการ เพราะจิลวิ่งหนีสุดทางแล้ว จึงได้คว้าระเบิดแล้วหนีลงน้ำไป ดีแลนได้พุ่งตามจิลลงมาในน้ำและพุ่งเข้าใส่จิลพร้อมคาบกระเป๋าเป้ใส่อาวุธของจิลเอาไว้ทำให้จิลหนีไปไหนไม่ได้ แล้วพยายามลากจิลลงใต้น้ำพาออกจากอัลคาทราซสู่ก้นทะเลลึกทว่าจิลก็เอามีดที่พกมาตัดกระเป๋าที่ดีแลนคาบอยู่ออก จึงหนีออกมาได้ เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ลีออนและคริสประกอบอาวุธสำเร็จ จึงได้ใช้ปืนใหญ่ขบวนการห้าสีแบกขึ้นบ่า แล้วยิงใส่โซ่ประตูระบายน้ำจนประตูร่วงลงมาอย่างไวและทับคอของดีแลนที่กำลังจะว่ายหนีออกสู่ทะเลภายนอก จิลเห็นแบบนั้นจึงโยนระเบิดสั่งลาก่อนจะหนีออกมาเหนือน้ำทำให้ดีแลนโดนระเบิดเละไม่เหลือชิ้นดี ทุกคนรอดชีวิตมาได้อีกครั้ง หลังจากนั้นก็เดินออกจากคุกอัลคาทราซและรอให้เครื่องบินมารับพวกตนเดินทางกลับสู่บ้านอย่างปลอดภัย Resident Evil Death Island จบบริบูรณ์ ก็ถ้าเป็นเรื่องรีวิวนะ ก็ไม่พูดอะไรมากนะ ก็เหมือนกันคุณภาพเดียวกันกับ Resident Evil แบบ ซี จี ที่สร้างออกมาภาคก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Vendetta นะ หรือภาคก่อนหน้านั้นอีก คือผมมองว่าคุณภาพมันมันพอกันนะ มันไม่ได้ดีขึ้น มันไม่ได้แย่ลง มันเหมือนหนังที่ทำออกมาเรื่อยๆอะเดิมๆ ออกมาเป็นช่วงๆ บทก็เดิมๆไม่คล้ายกัน โจรมาปล่อยไวรัสชนิดใหม่ ให้ผู้คน พวกคริส ลีออน จิล ก็ต้องออกมาจัดการพวกโจร หลังจากนั้นก็เอาชนะแล้วก็รอดกลับไปได้ แล้วก็กลับมาวนแบบเดิม มันเป็นแบบนี้เรื่อยๆ ก็ดูได้นะ ดูแบบฆ่าเวลาได้ แต่ว่าจะดูเอามันอะไรเงี้ย ก็ไม่แนะนำว่าดูเอามันนะ ดูแบบพอฆ่าเวลาแต่พอได้อยู่นะ ถ้าให้คะแนนผมมองว่าภาคนี้ก็ให้ประมาณสัก หกจุดสอง อ่ะ ไม่ได้ดีอ่ะ ก็ดูแบบฆ่าเวลาเอานะครับ ส่วนใครอยากหาดูก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ก็ดูฆ่าเวลาก็ได้อยู่ แต่ส่วนตัวแล้วอย่างที่บอกครับ มันเดิมๆอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาเรื่องอะไรมาสปอยกันก็มารอรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ บ๊ายบาย